Heart beats fast, colors and promises. How to be brave? How can
ชื่อพี่โบค่ะ
มาดีหรือมาร้ายคะ
ว่าไงนะคะ
มาดีหรือมาร้าย
มาดีดีค่ะ
น่ารักค่ะ
ค่ะ
เป็นสร้างเศรษฐีเข้าบ้านค่ะ
ค่ะ
Don't be afraid? I have loved you for a thousand.
เงิน โอ้โหพวกเราก็มีเงินเยอะแยะเลยเนาะ ต้องการอะไรครับประตูนี้ ง่ายๆ
อ่าถือของค่ะ ปั่นจิ้งหรีด3 รอบแล้วก็บอกรักแพรดังๆเลยนะคะ
โอ้โห อ้าว 2 3
รักแพนะจ๊ะ รักแพนะจ๊ะ รักแพนะจ๊ะ
แชร์เสียงเยอะ
เจ้าบ่าวอยากได้แบบไหนคะวันนี้
ง่ายสิครับ
อ๋อเอาง่ายเบาๆนะคะ เพื่อให้ผ่านประตูชัยได้ ง่ายตามใจเจ้าบ่าวเลยเลยกันนะคะ ขอให้บอกรักแพรดังๆ3 ครั้ง แต่ว่าให้เอ่ยชื่อด้วยนะ เช่น โบรักแพรโบรักแพรโบรักแพรแต่ถ้าทดสอบ
รักแพ โบรักแพโบรักแพ
แพรได้ยินไหมคะ ข้างในได้ยินไหมคะ โอ้โห ตอบมาแล้วว่ายังไงคะ
รักมากที่สุดเลย
แบบนี้ก็ต้องให้ผ่านแล้ว
ครับผม ยินดีครับกับผม เป็นตัวแทนพ่อและแม่ของ น้องแพร มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่จะอนุญาตให้น้องแพรได้แต่งงานกับน้องโบตามประเพณีครับผม
ครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงครับกราบขอบคุณอย่างสูงครับ
โอ้โหยินดีอย่างยิ่งเลยนะครับวันนี้โอ้โห
Love you for a thousand more.
One step closer. One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. And all along I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more.